สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ เพื่อไทย ขีดเส้นตาย 7 สส แจงปมโหวตสวน โทษสูงสุดไล่พ้นพรรค เพื่อไทย ขีดเส้นตาย 7 สส แจงปมโหวตสวน ชี้โทษสูงสุดไล่พ้นพรรค รวมถึงตัดสิทธิการลงสมัครเลือกตั้งครั้งหน้า เปรยสัปดาห์หน้าได้ข้อสรุป คณะกรรมการวินัยและจริยธรรม พรรคเพื่อไทย ร่วมประชุมเพื่อพิจารณาเอาผิด กรณี 7 สส พรรคโหวตฝ่าฝืนมติพรรค รวมถึงกรณีที่มีสสที่กล่าวหาให้ร้ายพรรค โดยใช้เวลาหารือนาน 2 ชั่วโมง หลังเสร็จสิ้นการประชุม นายประเสริฐ จันทรรวงทอง เลขาธิการพรรค กล่าวว่ากรณีที่สสของพรรคเพื่อไทยที่ไม่เข้าร่วมประชุมในวันลงมติ 3 ท่าน และสสที่ลงมติสวนกับมติของพรรคนั้น คณะกรรมการให้สสทั้งหมดมาชี้แจงภายในวันที่ 10 กันยายนนี้ หลังจากคณะกรรมการได้ฟังคำชี้แจงแล้ว และจะสรุปในสัปดาห์หน้า เพื่อส่งข้อสรุปให้คณะกรรมการบริหารต่อไป ระหว่างหาข้อสรุปให้สสทั้งหมดงดการเข้าร่วมกิจกรรมของพรรคจนกว่าจะได้ข้อยุติเบื้องต้นในระหว่างการรอชี้แจง จะขอให้สสที่โหวตสวนมติพรรคงดทำกิจกรรมร่วมกับพรรคไปก่อน โดยยืนยันว่าหากมีประจักษ์พยานและหลักฐานที่คณะกรรมการเห็นตรงกันว่ามีความผิดจริง สสที่ตั้งใจกระทำการใดๆที่เป็นการสวนมติพรรคจะต้องได้รับโทษสูงสุด คือถูกขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคทันทีเมื่อถามว่ามีสสเข้ามาชี้แจงต่อพรรคบ้างแล้วหรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่ามีอยู่ท่านเดียวที่แจ้งไม่เข้าร่วมประชุม คือนายวุฒิชัย กิตติธเนศวร สสนครนายกที่ติดโควิด -19 ส่วนนายชูวิทย์ พิทักษ์พรพัลลภ สสอุบลราชธานีได้เข้ามาชี้แจงแล้วว่ากดบัตรแล้วไฟไม่ขึ้น ซึ่งนายชูวิทย์อ้างพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็พอจะฟังได้ แต่ต้องชี้แจงรายละเอียดต่อคณะกรรมการอีกครั้ง อีกคนที่เข้ามายื่นเอกสาร คือนายจาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ สสศรีสะเกษ แต่ไม่ได้เข้าพบใคร ดังนั้นต้องเรียกเจ้าตัวเข้ามาชี้แจงต่อหน้าคณะกรรมการอีกครั้ง ส่วนวันที่ 7 กันยายน นายธีระ ไตรสรณกุล สสศรีสะเกษจะเข้ามาชี้แจงนายสุทิน คลังแสง รองหัวหน้าพรรค กล่าวว่าเราให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหา และต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าของพรรคทั่วประเทศด้วย ทั้งนี้มีผู้ส่งคำชี้แจงเข้ามาบ้างแล้ว เมื่อเราพิจารณาดูกลุ่มก้อนความผิด ก็มีตั้งแต่ขับออก ตัดสิทธิการลงสมัครเลือกตั้งครั้งหน้า และว่ากล่าวตักเตือน ซึ่งเรื่องนี้สัปดาห์หน้าจะได้ข้อสรุป ขณะนี้มีสสบางคนได้ทยอยส่งเอกสารหลักฐานกรณีป่วยและกรณีขัดข้องเชิงเทคนิคในการลงมติมาแล้วเพื่อชี้แจงเหตุผลการไม่เข้าลงมติไม่ไว้วางใจแต่คณะกรรมการทั้งสองเห็นว่าจะต้องเข้ามาชี้แจงด้วยตนเองเพื่อให้คณะกรรมการได้สอบถามข้อเท็จจริงรวมทั้งจะต้องพิจารณาควบคู่ไปกับพฤติกรรมย้อนหลังทั้งการร่วมกิจกรรมพรรคและการเข้าร่วมประชุมต่างๆจึงจะบ่งชี้จุดประสงค์ของการกระทำที่แท้จริงได้เพื่อให้สมควรแก่เหตุสมควรแก่โทษด้วย ส่วนกรณีที่นายวุฒิชัย กิตติธเนศวร สสนครนายกแจ้งไม่เข้าร่วมการลงมติแล้วก็ต้องยืนยันด้วยเอกสารทางการแพทย์ด้วยโดยคณะกรรมการทั้งสองคณะจะต้องพิจารณาในเชิงลึกอีกครั้งนายสุวิทย์ ไชยณรุณ ประธานสสพรรคเพื่อไทย กล่าวปิดท้ายว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่พรรคให้ความสำคัญมาก ก่อนหน้านี้พรรคได้มีหนังสือลงนามโดยนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคแจ้งไปยังสสทุกคนได้รับทราบตรงกันแล้วพรรคยืนยันว่าจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับสสที่ไม่ปฏิบัติตามมติของพรรคเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไปในอนาคต ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ